สวัสดีครับ วันนี้ อยากกิน ตัวนี้สมุนไพรตัวนี้อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่บอกว่ากินอะไร เดี๋ยวมาทายกัน เดี๋ยวมาทายกัน เนาะแป๊บหนึ่ง เช่นเคย ก็ บดกาแฟเหมือนเดิม บดกาแฟเหมือนเดิม อืมหอมเตะจมูกเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่าก็ใส่เมล็ดกาแฟลงไป กลิ่นหอมอะ ถ้าคนชอบนะ คนไม่ชอบผมก็ว่ามันมีเสน่ห์ดีนะ กาแฟเนี่ย แค่ตักเม็ดใส่ก็ฟินละ เห็นไหม อืม โอเค หอมมาก หอมมาก เดี๋ยวหมดโหลนี้จะได้ คั่วใหม่ โปรไฟล์ใหม่ เป็นแบบคั่วกลาง น้องออยแนะนำ ว่าพี่ลองคั่วกลางดูไหม พี่จะได้ความหอมของกาแฟเยอะขึ้น แล้วก็ปรับความเข้มของเครื่องนี้ให้ละเอียดมากขึ้น ความละเอียดนะ โอเค ฟรีละเรียบร้อย ประมาณนี้ เสียดาย หอมมาก ยังฟินอ่ะ <laughs> ถ้าคนชอบกินอากาแฟนะ จะรู้เลยว่ามันฟินจริงๆ ดริปกาแฟเนี่ย ได้ไหม ได้ไหม อ่า ได้อยู่ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค แล้วก็ ใส่ลงไป ตึ๊บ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 อืม เคาะนิดนึง โอเค แล้วก็เขี่ยให้มันเป็นหลุมหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวดริปดริปกาแฟกันเลย ส่วนที่จะแตกต่างก็คือส่วนตรงนี้ครับ ส่วนที่เป็นน้ำ อยู่ในกานี่แหละ ส่วนที่จะทำให้ ความกาแฟมันยังอยู่นะ แต่กลิ่นอยู่ที่กลิ่น ดริปก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน เฉลยไปแล้วนะ เฉลยยัง ยังไม่เฉลย โอเค ว่าน้ำอะไรเนาะ ส่วนเนี้ยว่าเป็นน้ำอะไร เออเดี๋ยวจอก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 เออวันนี้ใช้แก้วนี้ เรายังไม่มีสปอนเซอร์นะ อ่าเดี๋ยวเราลินให้แขกรับเชิญก่อน แต่แขกรับเชิญคนนี้ เขา ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียง กินอย่างเดียว ไม่ได้เป็นใบ้นะ กินอย่างเดียวไม่ออกเสียง มีคั่วเข้มคั่วเข้ม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม น้ำที่ใส่ลงไปกลิ่นไม่มี มีกลิ่นกาแฟอยู่ อืม โอเค แล้วได้กลิ่นของใบเตย โอเคครับ แต่คลิปนี้จะอาจจะสั้นหน่อย เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดเนาะทำคลิปวิดีโอเฉยๆ ก็เลยว่า ตัวนี้น้ำเป็น ส่วนผสมของขิง ต้มน้ำขิงแล้วก็ใส่ใบเตยไป ก็โอเค ก็ได้ความเผ็ดเนาะเหงื่อออกเลยอะ ความความเผ็ดของขิง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ชอบอีกรสชาติหนึ่งอีกกลิ่นหนึ่งที่ชอบ นะถ้ายังไงผมว่าตัวนี้ยังเป็นตัวที่ยืนพื้นอยู่ได้เป็นตัว ดริปกาแฟกับน้ำขิง ถ้าใส่เผ็ดเผ็ดกว่านี้น่าน่าจะก็คงน่าจะ work เหมือนกัน อันนี้เป็นคลิปพิเศษ ไม่ได้ไลฟ์สด ผ่าน กาแฟตัวนี้กลิ่นขิงผ่านครับ โอเคนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน วันนี้เราไม่มีคลิปนี้ถ่ายเดียวตั้งหาก โอเคนะครับถ้าใช่ถ้าเกิดใช่ก็ขอให้กดไลค์ถ้าชอบก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ mini heart จุ๊บจุ๊บ